สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Presentation เรื่องราวความรักของพีทและอู ทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และนี่ก็คือพีทครับ เจ้าสาวแสนสวย ปัจจุบันเป็นหมอฟันอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮี และเจ้าบ่าวของเราในวันนี้อูครับ ปัจจุบันอูเป็นหมอ อี เอ็น ที ภาษาบ้านๆเรียกว่าหมอหูคอจมูกนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ ทั้งสองคนเจอกันได้ก็เพราะว่าไปกินข้าวกันทั้งสองครอบครัวเลยแหละครับ ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกันนั่นเองครับ ในระหว่างที่กินข้าวกันอูก็แอบมองพีทครับ มองบ่อยมาก มองเข้าไป มองเข้าไป บ่อยมาก อือหือ เจอยิ้มไปทีเดียวเสียทรงครับ อือหือ ดู ฝันเข้าไป ยังไม่ยอมตื่น
พี่อูคะ พี่อูคะ พี่อูคะ
อ๋อครับครับ
เอ่อพี่อูเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้ววันนี้ทำไมอยู่กรุงเทพอะคะ
อ๋อพอดีมาเรียนต่อเฉพาะทางที่จุฬานะครับ
แต่คือจริงๆเป็นคนเชียงใหม่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเชียงใหม่ อืม คำทำนาย เนื้อคู่จากทิศอุดรรูปร่างสันทัดผมหยิกคิ้วเข้ม จริงเหรอ
พีทครับ พีทครับ พีทครับ
คะ
เป็นไรบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะ รูปร่างสันทัด คิ้วเข้ม เหมือนในเว็บเลย
หลังจากกินข้าวเสร็จที่ร้านอาหาร อูก็เลย
พีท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  เดี๋ยวขอไลน์ติดต่อไว้หน่อยเผื่อมีปัญหาที่กรุงเทพ
อ๋อ
แหม่ เนียน
ค่ะ
เนียนมากๆ แต่ก็ดูเหมือนจะได้ผลซะด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่เราได้เดินทางด้วยกัน ที่เธอได้มาอยู่กับฉัน คงมีหัวใจที่เหมือนกัน เรา เลยอยากให้เธอได้รู้บางสิ่ง สิ่งที่
ทั้งสองคนคุยกันอยู่สักพักเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น อูก็เลยส่งดอกไม้ไปขอพีทเป็นแฟนเลยแหละครับ
บางอย่าง บางอย่างบนทางที่เราต้องเดินไปด้วยกันมีเธอก็ต้องมีฉัน no เราต้องกล้าที่จะฝันถึงวันดีๆแค่เรามีหัวใจที่
พออูเรียนจบที่กรุงเทพก็ต้องกลับไปใช้ทุนที่เชียงใหม่นั่นเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มห่างไกลกันครับ
ก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่จะมาหาทุกวันศุกร์เลย
ค่ะ
และแม้ว่าความรักระหว่างคนกรุงเทพและคนเชียงใหม่จะห่างกันเกือบเจ็ดร้อยกิโลเมตรแต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองและรอเพียงวันศุกร์ตอนเย็นที่อูจะต้องบินกลับมากรุงเทพเพื่อมาหาพีทได้กินข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันมีความสุขด้วยกันและในวันจันทร์ตอนเช้าอูก็ต้องบินกลับไปที่เชียงใหม่เป็นแบบนี้อยู่ประมาณสามเดือนเลยแหละครับ
เฮ้ย คิดถึงอ่ะอาทิตย์หนึ่งเจอแค่สองสามวันเอง
ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลย
เฮ้ย งั้นพี่ย้ายมาอยู่กรุงเทพไหม
จริงป่ะคะ
จริงๆ
มีเธอก็ต้องมีฉัน เรา เราต้องกล้าที่จะฝันถึงวันดีๆแค่เรามีหัว
อูโชคดีมากที่ได้รับโอกาสให้เข้าทำงานที่ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะพรหมลิขิตหรือความบังเอิญที่ทำให้ทั้งสองคนได้มาเจอกันแต่ต่อจากนี้จะมีแต่ความตั้งใจที่จะทำให้ความรักครั้งนี้อยู่คู่กับเขาทั้งสองคนไปตลอดกาล
ทุกความสุขได้เกิดทุกนาที ในที่แห่งนี้ที่เป็นของเรา